สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยอสังหาทั่วไทยนะคะ หน่อยพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่ตั้งอยู่ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สอง งาน ห้าสิบหก ตารางวาค่ะ เป็นที่นารูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เมตรค่ะ ลึกอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า เมตรนะคะ โดยประมาณค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงไม่ติดภาระใดๆนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะคะ เป็นถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ส่วนด้านซ้ายและด้านขวาของที่ดินนะคะ จะเป็นที่ดินจัดสรรของโครงการหมู่บ้านค่ะ ที่ดินแปลงนี้สวยนะคะ เหมาะสำหรับทำโครงการเช่นกันนะคะ หรือทำการจัดสรรแบ่งล็อกขายนะคะ หรือทำเป็นโกดังนะคะ ให้คนเช่าได้หรือทำเป็นขายได้เลยนะคะ ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้วัดมะสงนะคะ เพียง แปดร้อย เมตรค่ะ ห่างจากวัดลาดปลาดุกนะคะ เพียง สิบเอ็ด กิโลค่ะ ห่างจากตลาดน้ำไทรน้อยนะคะ แปด กิโลค่ะ ห่างจากตลาดบางใหญ่นะคะ สิบหก กิโล และสามารถเดินทางไปเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เพียง ยี่สิบ กิโลค่ะ ที่ดินแปลงนี้ณปัจจุบันยังทำนาอยู่นะคะ ให้คนเช่าทำนาอยู่ เสนอขายอยู่ที่ราคา หนึ่งไร่สองล้านห้าแสนบาทค่ะ รวมราคายกแปลงนะคะ เจ้าของคิด สิบเก้า ไร่นะคะ เพียง สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท ส่วนค่าโอนนะคะ ค่าใช้จ่ายณวันโอนจะเป็นคนละครึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะน่าจับจองนะคะ อีกหนึ่งแปลงค่ะ ของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า แปด ห้า แปด ค่ะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ